ลังจากรอคอยกันมา 3 ปีค่ะ เราก็ได้ดู Squid Game ซีซั่น2 กันแล้วนะคะ บางคนดูจบตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ บางคนเก็บเอาไว้ดูช่วงหยุดยาว งั้นคลิปนี้เราจะมาชวนคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหลังดูกันนะคะ หลังดูจบนะคะ สิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ พี่กงยูค่ะ ไอ้หน้าหล่อหรือว่าตักจีแมน สามีแห่งชาตินะคะ ตอนซีซั่น1เนี่ย Squid Game แกก็มาในฐานะแขกรับเชิญปริศนาค่ะ แกก็ดูภูมิฐานตามมาตรฐานพระเอก แต่ซีซั่นนี้แกจัดเต็มนะคะ จัดหนักจัดสุด หลายสำนักยกบทบาทตักจีแมนเป็นผลงานที่ดีที่สุดของกงยูเลยนะคะ พลังในบทบาทนี้ของคุณกงยูแรงจริงๆค่ะใน Squid Game ซีซั่น2ตอนแรกการแสดงของคุณกงยู ทั้งสีหน้ากิริยาจริตจะก้าน ดูจอมบงการโรคจิตติดตราตรึงใจมากนะคะ แสดงให้เห็นถึงความมุทะลุเชื่อมั่นในความคิดของแกแบบสุดโต่งค่ะ จนเรียกได้ว่าบ้าคลั่งเลย ทุกคนคงจะเห็นตรงกันนะคะ ว่าคุณกงยูเนี่ยเป็นเดอะแบก Squid Game ซีซั่น2ตอนแรกนี้จริงๆค่ะ